อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับทักทายกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ได้ข่าวว่ามาตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะฮะ
ครับผม
เป็นไงบ้างนะฮะเชียงใหม่หนึ่งคืน
ครับ ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศดีไหมฮะช่วงนี้
บรรยากาศบรรยากาศดีครับคือ
บรรยากาศดีครับ พวกเราอยู่แต่ในโรงแรมฮะ
ทำไมฮะพี่เอฟไม่พาไปไหนเลยเหรอ
<laughs> จริงเหรอครับพี่วิวครับ
ล้อเล่นครับไปเดินไปเดินที่ไหนมานะครับเมื่อวาน
จริงครับ อ่าเมื่อวานนี้ครับผมหลังจากที่เสร็จงานครับมีโอกาส
ครับ
ครับผม
ไปเดินที่ถนนท่าแพครับผม
ใช่
ครับผมถนนคนเดินเมื่อวานแอบเห็นขากราบสวนกันแต่เดินคนละเส้น
ใช่ครับถนนคนเดิน อ๋อ
ก็เลยไม่
ใช่ครับ
แล้ว
ได้ทักนะฮะ
ครับผม
ใช่
เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้มีกิจกรรมกับ Happy Time ด้วยก็คือ Meet and Greet
ถูกต้องครับผม
ครับ
ครับผมเป็นบรรยากาศเป็นไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้คนที่บอกว่าไม่ได้มาอิจฉากันนิดนึงดีกว่า
ได้ครับผมก็อย่างเมื่อวานนะครับผมก็มีกิจกรรมนะครับจัดครับ Meet and Greet ครับผมที่อ่าเรียกว่าไอคอนสแควร์ใช่ไหมครับก็
ไอคอนสแควร์อ่าครับผม
ถือว่าเป็นเป็นเป็นศูนย์กลางครับผมเรื่องความแบบว่าเทคโนโลยีต่างๆเลยนะครับของชาวเชียงใหม่แล้วก็มีโอกาสได้อาจจะเจอครับผมกับชาวเชียงใหม่แล้วก็
อ่า
Meet and Greet ด้วยกันนะครับก็บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเองครับมีร้องเพลงครับผมให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับแล้วก็มีร่วมกันตอบคำถามแบบว่าแล้วก็แจกของรางวัลกันเล็กน้อยด้วยครับ
ครับผม อ่า
ครับ
นี่นี่คือบรรยากาศก็คือเมื่อวานนี้เราก็นำพาผู้โชคดีผู้ที่บอกว่าลงทะเบียนเข้ามาในคลื่นของเราเนี่ยคือคนดีๆเราไม่เอาไปนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ <laughs> สรุปว่าที่ไปนี่คือคนที่แบบว่าเออกากันที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เราคัดเลือกไปนะฮะก็ถือว่าน่ารักก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับกิจกรรมดีๆแต่ว่าวันนี้ทั้งสองหนุ่มของเราก็จะมาพูดคุยกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วย
กักกันกักกันอยู่ ครับผม
ครับผม
นะฮะอย่างรอนเมื่อสักครู่นี้เราเปิดไปแล้วก็อ่าก็คือพร้อมหรือยังเป็นไงบ้างครับเพลงนี้รอน
ครับ อืมครับผมก็ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับชื่อเพลงก็พร้อมหรือยังแล้วก็ผมห่างหายจากงานเพลงไปนานครับ
ประมาณกี่ปีฮะ
โอ้ถ้าเกิดเป็นซิงเกิลเดี่ยวเนี่ยประมาณสักสี่ถึงห้าปีเลยครับ
สี่ถึงห้าปี
ใช่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเป็นโปรเจกต์ One Two Three Soul ครับ
ครับผมแล้ว
ใช่แล้วก็แล้วก็หลังๆคือถ่ายละครตลอดไม่ได้ทำเพลงเลย
อืม แล้วแล้วแล้วต้องกลับมาทำซิงเกิลใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันต้องมีการจูนมีการปรับอะไรยังไงเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าหรือว่ามันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วฮะ
ครับ อ่าคือถ้าเกิดพูดถึงงานเพลงนะครับตลอดเวลาที่เราทำงานตรงนี้มาคือเราก็มันมันได้สัมผัสเรื่องงานเพลงตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องงานจ้างต่างๆหรือบางทีมันก็มีมินิคอนเสิร์ตครับคือมันได้ใช้อยู่อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเอง
ครับผม อืม ครับผม
นะครับแล้วก็คือกลับมาเนี่ยผมต้อง fit and firm มากขึ้นครับเพราะว่าเป็นเพลงเต้นด้วยเพราะว่าเต้นจัดเต็มเลยครับใช่ครับก็เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เต็มมาก
ต้อง
ก็ดูดูดูแข็งแรงขึ้นจากเอ่อก่อนๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น ใช่ครับผม
นะครับก็คืออย่าง character หรือว่าแบบพวกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้แบบเอ่อได้ create เองไหมหรือว่ายังไง
อ่ามีโอกาสได้คุยครับว่าภาพที่นำเสนอออกมาอยากจะให้เป็นยังไง
ครับผม
นะครับก็ก็เราก็อยากจะให้มันดูแข็งแรงครับแล้วก็คือคอนเซ็ปต์เสื้อผ้าเนี่ยคืออาใส่น้อยยังไงให้ดูเยอะครับ
ใส่น้อยยังไงให้ดูเยอะเอ๊ะยังไงฮะ <laughs> เออคือใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น
สรุปนี่น้อยหรือเยอะฮะเนี่ย
<laughs> เออนั่นน่ะสิงง
คือ
เปิดเปิด
มาก
คือ
เปิดช่วงหน้านะแต่คุมมืออยู่นิดนึง
คือไง
อ๋อไปไปหนัก option ที่แขนกำไลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือคือบางทีแบบคือคือผมบอกว่าคือผมผมเองเนี่ยคือเราก็ไม่อยากให้มันดูแบบ เขาอยากให้เซ็กซี่ไง
อ๋อ
คืออยากให้ใส่แบบน้อยๆชิ้นอย่างเงี้ยแต่คือผมก็รู้สึกก็แบบว่าพอมันน้อยชิ้นเนี่ยผมก็ยังเขินไงครับแต่ว่าคือก็พยายามจะออกแบบให้มันแบบว่า
ครับผม
อาจจะดูแบบใส่ใช่ใช่ไม่ให้ดูน่าเกลียด
ไม่ให้มันน่าเกลียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ เออก็เลยปก
ตอนแรกผมเห็นเห็นโปสเตอร์เอ้ย Men's Health ป่ะเนี่ย
<laughs> ปกอัลบั้มนี้ก็เลยแบบว่ามีแบบเป็นหูฟงหูฟังเป็นพ็อปแบบเยอะเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะแล้วพูดถึงเนื้อเพลงกันนิดนึงพร้อมหรือยังเป็นเพลงสนุกสนุกแล้วมันหมายถึงอะไรฮะความพร้อมแบบนี้
ครับ อ่าเนื้อหาเพลงครับจริงๆแล้วเกี่ยวกับประมาณว่าคือเราก็เราก็ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งแหละแล้วเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาครับแต่คือเราก็จีบจีบเขาเราก็เลยบอกเขาถามว่าถามเขาว่าแบบเฮ้ย แล้วตอนเนี้ยเอ้ยเราพร้อมแล้วนะเธอน่ะพร้อมหรือยังประมาณนี้เหมือนกันครับแซวๆเขาแซวๆเขา
อื ม คือพร้อมที่จะยังไงฮะพร้อมที่จะ
พร้อมจะเต้นครับผมอ่า
อ๋อไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับแบบว่า มันความหมายมันซ่อนอยู่
ครับผม
อยู่อยู่ในตัวในตัวเพลงอีกทีหนึ่งใช่ครับ
อ่าก็คือต้องแบบว่าถอด square root เอาเลยฮะ
ถูกต้อง
<laughs> มันอยู่ลึกมากนะความหมายแบบลึกซึ้งแบบนี้ส่วนเอ่อมิวสิกเอง
<laughs> ครับ
ครับ
ก็ห่างหายไปนานเหมือนกัน
นานเลยครับ
กี่ปีฮะมิวสิกครับ
เกือบเกือบสองปีครับจากเพลงที่แล้วใช่ครับเพลงที่แล้วเหมือนเดิมไปทุกวันเนี่ยก็ตอนนั้นพอดีว่าออกมาใช่ไหมครับแล้วก็
สองปี ครับผม ครับผม
อยู่ในช่วงน้ำท่วมพอดีเลยไม่ได้ไปโปรโมทที่ไหนเลยครับเหมือนเดิมไปทุกวันใช่หลายๆคนอาจจะเคยฟัง
อื ม ก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้คุ้นหูกันเท่าไหร่
ใช่ใช่แล้วก็เลยหลังจากนั้นพอดีว่าไปเล่นละครเรื่อง Sixth Sense ด้วยครับแล้วก็เรียนหนังสือกะว่าจะเรียนให้จบก็เลย
ครับผม
ก็เลยแบบมาพุ่งพุ่งเป้าเรียนให้จบก่อนแล้วพอเรียนจบปุ๊บก็เลยรีบกลับมาทำเพลงเลยครับ
ครับ ตอนนี้ก็จบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้ว
โอ้ยดูหน้านึกว่าปีสามปีสองอะไรอย่างงี้นะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เออ
<laughs> อ่ะซิงเกิลล่าสุดตอนนี้หูแว่วเป็นไงบ้างครับพูดถึงเอ่อความหมายของเพลงนิดนึงว่าทำไมถึงชื่อว่าหูแว่ว
ครับผม ครับ ก็จากอาการหูแว่วเนี่ยคือการที่เราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับก็คือจริงๆแล้วเป็นเพลงน่ารักน่ารักครับอ่าเหมือนกับผู้ชายบอกผู้หญิงอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเธอได้ยินเสียงอะไรเปล่าอ่ะ
ครับผมมันเหมือนแบบ ครับผม
เอ้ยที่ที่ที่เธอได้ยินอ่ะเธออ่ะไม่ได้หูแว่วหรอกนะแต่ว่ามันเป็นเสียงหัวใจของฉันเองอ่ะที่บอกว่ารักเธอ
อ่า ออก ออกแนวเน่าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เอานะมันเป็นแบบขี้เล่นขี้เล่นครับ
อ๋อนี่แหละนี่แหละเขาบอกว่าผู้ชายขี้เล่นเนี่ยมักจะแบบว่า
ขี้เล่นขี้เล่น ครับ ครับเล่นเล่นขี้นะฮะ
สาวๆชอบ <laughs> ไม่ไหวนะ
ว้าย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
อันนั้นมันเหม็นฮะหึงเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ก็ก็เป็นเพลงความหมายบวกๆครับแบบเป็นเพลงเป็นสื่อกลางการบอกรักที่ดีเพลงหนึ่งใครที่กำลังมีความรักอยู่หรือไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกรักใครเนี่ยผมว่าส่งเพลงนี้ไปให้เนี่ยมันมันมันเป็นการบอกรักที่ดีเลยครับ
ครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องเพลงแล้วทั้งสองคนเองก็มีโอกาสได้ไปเล่นงานละครหรือว่าไปนอกจากงานละครแล้วมีอย่างอื่นที่แบบว่าได้ไปทำบ้างไหมฮะ
ครับ
ก็ ของก็มีก็ของ
อืม
อย่างอย่างรอน
ของรอน ของรอนก็นอกเหนือจากละครนะครับผมตอนนี้ก็มีเป็นมีโอกาสได้รับบทบาทเป็นพิธีกรครับผม
พิธีกรด้วย
ใช่ครับผมตอนนี้
นะฮะรายการอะไรกับโปรโมทเต็มที่เลยฮะ
ได้เลยครับผมครับรายการนักคิดตะลุยอาเซียนครับ
ครับผม
ทุกๆวันพฤหัสนะครับผมหกโมงเย็นนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี นะครับผมก็เป็นเป็นเป็นพิธีกรรายการเกี่ยวกับเรื่องความรู้ครับให้กับน้องๆเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่อ่าอีกสองปีครับผมอาเซียน
อืม ครับผม
นะครับเอ อี ซี ก็เป็นความรู้ครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อเตรียมตัวแล้วก็คือเด็กหน่อยคือเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะครับเราต้องหลายๆคนครับหลายๆเพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ยคือ
ครับผม
ฟังแล้วก็พูดภาษาไทยของเราได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยประเทศไทยของเราเนี่ยบางครั้งเรายังฟังแล้วก็ยังอ่านหรือว่ายังไม่เข้าใจภาษาของเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนใกล้ๆแค่รอบรอบรอบประเทศไทยเนี่ยคือ
อืม ของเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อ่าเอาสิบเอาเอาสิบประเทศก่อน
ยัง ใช่เพราะว่าเพราะว่ารอบๆบ้านรอบๆประเทศของเราเนี่ยคือเขาเขาดูนะครับดูทีวีแล้วก็ฟังวิทยุของประเทศเราด้วย
แล้วตอนตอนนี้ตอนนี้รอนได้กี่ภาษาแล้วฮะ
โอ้โหผมผมก็เนี่ยครับ basic ยังสองภาษาอยู่เหมือนกัน <laughs> ยังเป็นแบบว่าไทยแล้วก็แบบอังกฤษยังแบบว่าแบบว่าค่อยๆฝึกอยู่ครับผม
<laughs> ครับผมอ่าส่วนอ่าพี่เองก็แบบถนัดทางด้านแบบทางลาวๆอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ได้ภาษามีภาษามีเสน่ห์นะครับผมจะบอก
<laughs> ได้ไหม เออ
<laughs> ผมอยากพูดได้อยากฟังได้เลย
นะฮะ นี่คือจะบอกว่าเห็นอย่างนี้ก็มีสาระเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูได้อ่าย้ำอีกทีเวลาไหนนะฮะ
ครับผม ครับผมอ่าวันพฤหัสครับผมหกโมงเย็นนะครับทางหมูตนาทีวีครับผมนักเคตรีอาเซียนครับ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรส่วนมิวสิกนะฮะนอกจากเป็นนักร้องแล้วยังมีการแสดงก็ได้ข่าวว่าก็ก็ได้รับบทบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เล่นละครเนี่ยแหละครับ
ตอนตอนนี้มีอะไรบ้างฮะละคร
คือตอนนี้ก็มีละครเรื่อง Six Sense ก็กำลังถ่ายอยู่ครับ เดี๋ยวจะ on ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านี่ครับปลายเดือน
ครับผม ยี่สิบเก้า
ซึ่งเพลงหูแว่วเนี่ยเดี๋ยวไปประกอบละคร Six Sense ด้วย ใช่ครับก็เดี๋ยว
อืมเรียกได้ว่าคุ้มเลยทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวคงคงคงได้ยินกันเยอะขึ้นนะครับในในตอนที่ละคร
ครับผม
on เลยครับ
แล้วเล่นเป็นอะไรฮะ
เล่นเป็นกองครับ เป็นน้องชายของนางเอกครับผม
ครับผมก็ต้องรอติดตาม
ครับ ก็จริงๆแล้วนางเอกพี่สาวผมเนี่ย มันแบบโป๊ะเชะพอดีคือพี่สาวผมเนี่ย คือนางเอก Sixth Sense เนี่ยห้าคนเนี่ยจะมีความสามารถต่างกัน
ครับ
มีคนหนึงเห็นผีได้กลิ่น
ครับผม
ได้ยิน ซึ่งพี่สาวผมอ่ะเป็นคนที่มีแบบมีมีพลังพิเศษ
ครับ
ทางด้านการได้ยินพอดีเลย แล้วก็ผมก็เลยแต่งเพลงหูแว่วขึ้นมาพอดีอีกก็เลย
อ๋อนี่คือที่มาของการหูแว่ว
แจ็คพอต ครับครับครับ
นะครับออกแนวมิติลี้ลับนิดนึง
ครับ มิติลี้ลับไม่มีเกี่ยวกับผีเลยครับเป็นการบอกรักอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพลงครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> อ่าแล้วนอกจากงานละครแล้วมีงานอะไรอีกไหมฮะที่บอกว่าได้ได้ได้ทับทำอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยช่วงหนึ่งที่ที่ที่ดูหายหายไปจริงๆก็ไม่ค่อยได้หายไปเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจะไปเล่นละครเวทีเยอะ ใช่ครับละครเพลงละครเวทีเนี่ยจะเล่นค่อนข้างเยอะติดกันประมาณปีครึ่งเลยครับ
อืม ครับผม
ปีครึ่งคือเล่นตลอดเลยใช่ครับ
เป็นไงบ้างหลังหลังจากที่ได้ลองหลายๆอย่างมา
คือจริงๆแล้วละครเวทีเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วครับ เพราะว่าหลักๆแล้วที่เราเล่นเนี่ยละครเวทีหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น musical หมด
ครับผม
คือมันไม่ใช่ละครเวทีพูดนะครับพูดน้อยกว่าร้องเพลง
เป็นร้องเพลง
ครับก็เลยโอเค เพราะว่าเราเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่แต่คือจะให้เราพูดอะไรเงี้ยเราบอกเขาเลยว่าเออถ้าละครเวทีเป็นแบบร้องเพลงเยอะอะไรเงี้ยเราชอบนะเราอยากเล่นอะไรเงี้ยครับครับก็ไปเล่นอยู่ช่วงหนึ่งครับ
ครับผม อืม
แล้วก็เราก็กลับมาทำงานเพลงเต็มที่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็คือลุยงานเพลงอย่างเดียวเลย
ครับผมอ่ะก็ติดตามกันได้นะฮะกับอ่าซิงเกิลล่าสุดเลยก็คือหูแว่วแล้วก็เดี๋ยวเป็นเพลงประกอบละครด้วยก็รอติดตามกันละกันสำหรับมิวสิกนะฮะผมพูดถึงเอ่อทั้งสองคนที่มาเชียงใหม่กันบ่อยไหมฮะ
ครับ ครับ
โอ้มาบ่อยนะครับคือถือ
ก็ คือจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมิวเองมิวก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่เยอะด้วย
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกแหละมีเปิดร้านชาชาชิมิ
อืม
ครับนะครับมีหลายที่นะครับมีฮาร์เบอร์มีหลังมออะไรเงี้ยครับเปิดกับเพื่อนๆ
นี่ไปได้ไปได้ไปชิมได้นะฮะ
ครับไปชิมได้ชาชิมิชิมิอร่อยชิมิชิมินะครับ
ครับ อร่อยเมื่อวานเมื่อวานแอบไปชิมมาแล้วครับผม
ครับเมื่อวาน
ครับผม
อร่อยอร่อย
แบบพยายามกดดันให้กิน กิน
ไม่
ทำไมไม่
ไม่หมดนะแล้วบอ
ไม่
ทำไมไม่เห็นชวนเราไปกิน
กว่าอร่อยด้วย
โอเคโอเค
บ้างเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยครับ
ทำไมไม่เห็นชวนเราไปกินบ้างเลยอ่ะเราก็ชอบกินชานะ
ได้เลยครับพี่เรียนเชิญเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นทั่วเมืองเชียงใหม่เลยสำหรับเอ่อร้านชานี้นะฮะ
ครับผม
ครับผมอ่ะก็ไปกันได้มีสาขาไหนบ้างนะอ่ะให้โปรโมท
ก็หลักๆแล้วก็มีที่ฮาร์เบอร์ครับแล้วก็ที่หลังมอแล้วก็ที่นิมมาน
ครับผม ครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ไม่หลักๆนี้ก็มี
ครับ ครับ มีมีอีกประมาณสองสามที่ครับใช่
มี หลายที่เหมือนกันเพราะว่าแอบเห็นอยู่นะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นธุรกิจของตัวเองเต็มตัวเลยไหมหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ก็ทำกับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่เชียงใหม่
อ๋อแล้วทำไมฮะทำไมถึงแบบมันเป็นเป็นชาซึ่งมันดูแบบแตกต่างจากการเป็นนักร้องมากเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับสิ่งที่แบบว่าคิดกับเพื่อนเล่นๆทำทำอะไรกันเล่นกันนะครับเพราะว่าแต่จริงๆเพื่อนคนเนี้ยที่ที่ทำด้วยกันเนี่ยคืออยู่กรุงเทพครับแล้วก็แล้วก็ที่มาเชียงใหม่บ่อยๆก็เพราะว่ามีเพื่อนคนนี้อยู่อะไรเงี้ยครับมาแล้วเมื่อสะดวกสบายใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับผม
ก็เลยเออเออเออแล้วก็พามารู้จักเพื่อนๆที่นี่ก็เลยเออเออมาทำด้วยกันทำเล่นๆครับ
ก็เลยทำเออก็เลยเออเออเอออันนี้เล่นๆใช่ไหม
ครับก็ทำทำกันเล่นๆครับแต่ว่าทำกันหลายคนครับไม่ได้ทำกันแบบคนสองคนอะไรเงี้ยครับทำกันอุ้ยเกือบประมาณเจ็ดแปดคนอะไรเงี้ยครับครับ
อืมครับผมอ่ะก็ขอให้ธุรกิจรุ่งๆกันละกันนะฮะขยายสาขาไปเรื่อยๆส่วนรอนเองก็มามาบ่อย
ครับครับ ครับ
ครับผมมาบ่อยครับเพราะว่า
มาทำอะไรบ้างฮะส่วนใหญ่
คือส่วนใหญ่เนี่ยผมมีโอกาสมาทำงานที่นี่ค่อนข้างบ่อย
ครับผม
นะครับขึ้นเหนือบ่อยมากแล้วก็มาที่เชียงใหม่บ่อยครับแล้วก็
อืม
คือผมผมผมมาบ่อยไม่พอนะครับยังชอบด้วย
นี่ติดใจอะไรฮะติดใจอะไรครับ
คือผมชอบชอบบรรยากาศครับผมชอบครับชอบบรรยากาศครับผมความเป็นอยู่แล้วก็ผมชอบอาหารครับ
เช่นเช่นเช่นไส้ไส้อั่วอะไรเงี้ยน้ำพริกหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่ อาหาร
ไส้อั่ว
อะไรเงี้ยเหรอ
เชียงใหม่นี่เป็นอะไรที่แบบชอบมาก
น้ำพริกหนุ่มข้าวซอย ครับนี่เดี๋ยวนี่คือนี่คือกำลังเตรียมตัวจะไปทานข้าวซอยนะครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อมื้อเที่ยงใช่ไหมฮะมื้อเที่ยงเพราะว่าเมื่อวานพี่เขาไม่พาไปใช่ไหมฮะ
<laughs> มื้อเที่ยงคือ ตั้งใจรอมาก แต่ว่าคือเมื่อวานก็ก็เจอแบบว่าอาหารเด็ดเยอะครับผมเป็นหมูกรอบไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเมื่อวานนี้เป็นอ่าไปทานอาหารพื้นเมืองมานะครับก็ชอบมากครับผม
อ๋อ ครับผม อ่าจริงๆจริงๆเมื่อวานนี้เขามากันสองหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวแต่ว่าอีกหนึ่งสาวกลับไปแล้ว
ถูกต้อง พี่โบเอฟ่าครับผมกลับ
ใช่ครับ
อ่า
ไปก่อนติดภารกิจ
กลับไปก่อนมีธุระมีภารกิจนะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากอะไรถึงชาวเชียงใหม่ชาวเหนือกันดีกว่านะฮะฝากช่องทางการติดตามพวกเราด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
ก็ เดี๋ยวฝากช่องทางการดาวน์โหลดด้วยเลยก่อนละกันครับก็ใครที่เอ่ออยากจะได้เพลงพร้อมหรือยัง
ครับผม
ครับ
หรือว่าหูแว่วเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผมก็ดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยครับ
ครับผม
โฟร์แชร์เขาไม่ให้โหลดนะครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> อย่าไปเกริ่นนำสิครับพี่ก็อย่าไปเกริ่นสิครับ
ก็ยังจำได้
ครับยังไงก็
เออไม่ดีไม่ดี
ครับยังไงก็ยังไงก็อุดหนุนพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็คือพวกเราเนี่ยฟังเพลงพวกเราพวกเราก็ดีใจแล้วแหละแต่ว่า
เออ ครับผม อ่า
คืออันนี้มันก็เป็นเหมือนกับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยแบบเออมีผลงานต่อไปในอนาคต
ครับผมก็เป็นค่าค่านมค่าน้ำค่านมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เรื่อยๆ ครับ ใช่ครับ คือก็ทำให้บริษัทเราแบบว่าเห็นว่าเราจะไปต่อได้ยังไง
ใช่
อืม
อะไร
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการผลักกันนะฮะสำหรับศิลปินที่คุณชอบอะไรประมาณนี้
อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นการผลักดันใช่เลยครับ
ใช่
นะฮะบางคนอุ้ยเพลงเพราะเพลงเพราะแต่ว่าทำไมไม่มีซิงเกิลอีกเลยเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละนะฮะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าไอ้โฟร์แชร์นี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูก
ฮะ
ครับ
ต้องครับแล้วแล้วก็
ก็เดี๋ยวมีช่องอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ใช้ระบบโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
True Move S นะครับสามารถครับดาวน์โหลดเสียงรอสายได้ครับแค่กดสองสี่ตัวครับแล้วโทรไปขอโอเปอเรเตอร์เลยบอกว่าขอเพลงหูแว่วหน่อยขอเพลงพร้อมหรือยังหน่อยอย่างนี้ครับผมก็คือสามารถนะครับได้มาเป็นเป็นเสียงรอสายได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็มี การติดตามครับผมช่องทางความเคลื่อนไหวนะครับของพวกเราชาว True Financial ทั้งหมดนะครับที่ Facebook ครับอ่าแฟนเพจครับ
ครับ
facebook dot com slash af channel ครับผม .com
อ่าก็ติดตามได้
ติดตามดู
จริงๆจริงๆหลายช่องทางมากมีอีกไหมฮะ
ครับผม
ใช่ครับก็จริงๆแล้วคือมีช่องทางส่วนตัวเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ครับผมอย่างของรอนเองก็เป็น
ครับผม
Instagram แล้วก็ Twitter ครับผมชื่อเดียวกันครับรอน underscore ภัทรพลครับก็ติดตามได้เลยครับ
ครับของของมิวเองนะครับ
อ่า
ก็เล่น ไอ จี เหมือนกันครับ ก็ Devil Music ครับ D E V I L M U S I C ครับ แล้วก็ Facebook ก็ Music เอ เอฟ สี่ ครับ เป็นแฟนเพจครับผม
ครับผมก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากที่แวะมาทักทายกันนะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมยินดีที่จะเปิดเพลงให้นะฮะแล้วก็ติดตามดูกันละกันสำหรับใครที่ชอบเพลงของพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
request มาได้แล้วก็เป็นเอ่อเพลงของศิลปินอื่น
ครับผม
นะฮะของ เอ เอฟ ด้วยหลายๆคนเลยที่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ออกมากันอุ้ยเยอะเหมือนกันนะนะฮะเชิญฝากด้วยกันละกันขอบคุณทั้งสองคนมากนะคร
ครับผม
ขอบคุณคร
ับ
ผมครับ ครับ สวัสัดีครับ
บ
เรียบร้อยนะฮะสองหนุ่มจาก เอ เอฟ นะฮะไม่ว่าจะเป็น Music แล้วก็รอน เอ เอฟ นั่นเองนะครับก็ยังคงส่งเพลงเพราะแบบนี้มาต่อเนื่องใครชอบก็ request เข้ามาแล้วก็รอติดตามดูว่าจะเข้าชาร์ตเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ได้ฟังเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับจาก Music เมื่อสักครู่นี้อ่ายังไม่ทันได้ฟังแบบเต็มๆนะฮะนี่คือหูแว่วนะครับเป็นเพลงเพราะในเบรกนี้ขอบคุณด้วยกับตะวันแดงสาแสงเดือนมหาชัยเชียงใหม่ผับติดแอร์ที่ใหญ่สุดในภูมิภาคนี้นะครับขอบคุณกับ Fitness Thailand Enjoy Your Workout ชั้นเจ็ดชั้นแปดตึกปีอาคารไอคอนสแควร์ครับ
เพียงแค่เราหลับตาและตั้งใจฟัง เสียงที่มันล่องลอยจะยิ่งชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงของลม ใบไม้ร่วงหรือฝนพรำแต่ก็ไม่เว้นกระทั่งเสียงหัวใจ ฉันได้ยินความรักผ่านพ้นเข้ามา พร้อมกับเธอคนนี้ในช่วงเวลาที่สับสน ทั้งหัวใจ ที่มันรอคอยใครสักคน แต่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราได้พบกัน ได้ยินเสียงอะไรให้ฉันได้ยินบ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน ว้าว ทุกทุกสิ่งตอนนี้ดูเหมือนเงียบงัน เสียงอื่นๆใดๆก็เหมือนลมผ่านไปเท่านั้น แค่เรื่องเดียวอยากฟังสักคำว่ารักกัน คงเปลี่ยนแปลพันโลกนี้ได้มากมาย ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินหรือไหม นั่นเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยิน บ้างไหม มันเป็นเสียงเบาๆของใจว่าคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร ยิ่งฟังชัดเจนว่าเป็นเธอ ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกกันทีว่าเธอได้ยินเหมือนเหมือนกัน บอกกันทีว่าฉันไม่ได้ หูแว่วไป